ถ่ายไปเรื่อย By ย่าเล็ก
สวัสดีค่ะ ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กเลยจ้า วันนี้ก็จะมาทำคลิป เปลี่ยนกระทะเก่าให้เป็นกระทะใหม่นะจ๊ะ อันนี้เป็นกระทะที่สมัยยังสาวๆอยู่เลยนะจ๊ะ นี่ใช้มานานมากแล้ว ดูตูดสิ ดำปื้ดเลย ใช้ตั้งแต่เออลูกๆยังเล็กอยู่ ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ก็จะมาทำการขัดให้เขาให้หายดำ ให้แลดูเหมือนใหม่ แต่ว่าไม่รู้จะขัดออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูเลย ไป ดูกันเลยจ้า นี่นะคะ ถ้าเต็มกระทะเกินไปเวลาเดือดมันก็จะล้นอะไรอย่างเงี้ย สังเกตดูความลายครามนะคะ ขอบดำเมี่ยมเลย ใช้มานานมากแล้วเนี่ย จนหูนี่โยกเยก ซ่อมแล้วซ่อมอีก ใส่โซดา เบกกิ้งโซดาไปเลยจ้า ไม่ต้องตวง ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าต้มน้ำฝามันจะเดือดนะ เดี๋ยวเรารอรอให้มันเดือดแป๊บนึง ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่อยๆมันวักให้มันถึงขอบนะ เพราะว่าความดำถึงขอบนะ หูกระทะก็เนี่ย ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวค่อยค่อยเอาไปใส่กระมังแช่อีกทีนึงหลังจากเราไปตั้งไฟเสร็จแล้วนะ ใส่เกลือลงไป หน่อยนึงก็ใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ ใส่ยาล้างจาน มาไม่รู้จะออกไหมนะ ถ้าไม่ออกก็ตามนั้นนะจ๊ะ แสดงว่าไม่สำเร็จ หลังจากขัดผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะ เนี่ยก็จะได้ประมาณเนี้ย ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนั่นเนี่ย นิ้วนิ้วแทบจะล็อก ยังไม่ยังยังยังอีกยาวไกล ขัดไปนิ้วล็อกไป ร้อนก็ร้อน กำลัง นั่งคิดชั่งใจอยู่เนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเราจะล้างให้ดูนะ ว่ามัน ถึงไหนแล้ว อือหือ เจ้าประคุณ ดูสิ เลอะเทอะเปิดเปื้อน อันนี้นะถ้าเป็น กระดาษทรายละเอียดนี่ ไม่ได้ผลนะจ๊ะต้องเป็นกระดาษทรายน้ำแบบหยาบ นี่ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้แค่นี้เองนะคะ ไป ไปต่อ เอาจนกว่าจะได้ หลังจากผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะ ขัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณแค่นี้นะไอ้ตรงขอบขอบมันขัดไม่ออกเนี่ย หลังจากขัดไปนิ้วล็อกไปห้าร้อยกว่าครั้งเป็นลมสามตลบ เราก็ ไม่ไหวอีกแล้ว ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เพราะพยายามขัดแล้วเนี่ยเหงื่อแตกทั่วตัวเลย โอเคนะคะถึงจะไม่สำเร็จแต่มันก็ทำให้กระทะขาวขึ้น ก็น่าใช้อยู่นะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ